ใครที่ก่อตัวเป็นกลุ่มเป็นคณะนะก่อตัวเป็นกลุ่มเป็นคณะ นะเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยเนี่ยจะถูกสอบสวน จัดการไม่ใช่เข่นฆ่านะสอบสวนจัดการ ถกแถลงถามไต่สวน เพื่ออะไรทำอะไรยังไงเนี่ย เพราะที่นี่จะไม่ปล่อยให้ก่อตัวเป็นผู้มีอิทธิพล เพราะที่นี่ไม่มีคนรวยผูกขาดไม่มีผู้มีอิทธิพล ไม่มีฮะ มีแต่ประชาชนเสมอเท่าเทียมกัน เฉลี่ยเท่าเทียมกันหมด ไม่มีอิทธิพลห้ามมีอิทธิพล ห้ามมีกลุ่มเกิดอะไรเป็นอิทธิพลนะ โดยมีลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจดูแลอยู่คู่กับ กองทัพไทย ดูแลอยู่เบื้องหลังอยู่ เพราะฉะนั้นเบื้องหน้าประชาชนที่แสดงตัวเนี่ยปกครองประเทศเองด้วยตัวเองเนี่ยอย่าได้คิดเป็นหมู่กลุ่มคณะ อย่าได้คิดเป็นหมู่กลุ่มคณะมีอิทธิพล นะในพื้นที่เรื่องอะไรเนี่ย ที่นี่จะสอบสวนเลยจัดการเลยถ้าเมื่อไหร่ ประชาชนแจ้งมาแล้วทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับประชาชนจำไว้ทุกคนเป็นประมุขฝ่ายปกครองคือเจ้าหน้าที่รัฐ เจออะไรไม่ดีท่านต้องรายงาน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 ได้เลยเข้าไปสอบสวนก็ยังได้ ทุกคนจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็มีเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับหนึ่งคือ คือมันมีสี่ระดับระดับหนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ท่านมีท่านมีจะเป็นเจ้าหน้าที่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ สามารถอะไร ไม่ดีอะไรไม่งามรายงานได้หมดแจ้งไปหมดเพื่อแก้ไขปรับปรุงทันทีไม่ยอรอช้า นะถ้าพบว่าไอ้นี่พฤติกรรมแปลกๆไว้กลุ่มนี้มันทำอะไรกันวะ อ่า ถ้าบันเทิงก็แล้วไปถ้าไม่เกี่ยวกับ อำนาจรัฐก็ ก็ผ่านไปไม่เป็นไรถือว่าเป็นกลุ่มสร้างสรรค์นะ อ่าแล้วก็ ถ้าพบว่าเอ๊ะมันสร้างสรรค์แปลกๆมันชักจะ มีอำนาจ ทำให้รัฐ นะมีปัญหากับรัฐนะ ก็จะมีการสอบสวนจริง ก็จะท่านก็ไปสอบสวนได้เลยท่านขอ อนุญาตไปสืบไปดูก็ได้ขอกำลังก็ได้เรียกกำลังว่ากำลังก็จะไปดูเช็คดูอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้นะทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐพูดง่ายนะ ภาพใหม่ๆนี่เดี๋ยวไปอธิบายใน คลิปที่จะอธิบายว่าเวลาท่านไปอยู่ในโลกจริงๆประเทศไทยจริงๆที่เป็นประเทศไทยตัวจริงในยุค เอ ไอ ที่ใช้มาตรฐานใหม่ที่เรียกสี่พิหลักเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรท่านที่มีวิถีชีวิต อยู่แบบไหนอย่างไรมันจะแตกต่างกับทุกวันนี้อย่างสิ้นเชิงเลยใช้คำว่าสิ้นเชิงเลยท่านต้องทิ้ง ทิ้งประเทศไทยปัจจุบัน ทิ้งสังคม ทิ้ง วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ สังคมที่ต้องทิ้งเนี่ยหมายว่า คือบางคือทุกคนต้องหมุนเวียนอยู่ในเมืองสี่สไตล์อ่ะ ท่านจะท่านจับฉลากได้สมมติท่านท่านจับฉลากได้ไปอยู่เมืองโอ้โหกรุงศรีอยุธยาเงี้ยต้องไปใช้ชีวิตแบบกรุงศรีอยุธยา ถอดเสื้อผ้าร่อนจ้อนหมดกางเกงโนงในถอดเอาหมดไปตัวเปล่าเลยไปสวมชุดไปใช้ชีวิตที่นั่นไปเริ่มต้นใหม่ที่นั่นเลย นะอันนั้นท่านจะทิ้งสังคมแล้วถูกไหม แต่ถ้าท่านได้เมืองไฮเทคอ่ะท่านก็อยู่เมืองปัจจุบันเนี่ย แต่ถ้าได้เมืองแก้การไฮเทคท่านต้องมาอยู่ป่าอยู่เขา อยู่ทะเลอันนี้ต้องไปเรียนวิถีชีวิตอยู่สี่ปีนะ ส่วนท่านไปอยู่เมือง เมืองกึ่งพุทธกาลก็อันนี้อันนี้ดีหน่อยพุทธกาลก็หมายว่า ปีสองพันห้าร้อยอ่ะก่อนปีสองพันห้าร้อยนะเออท่านจะอยู่ก่อนปีสองพันห้าร้อย ก่อนกึ่งพุทธกาลนะเออ เข้าใจไหม มันจะมีเมือง slow life สองเมือง กรุงศรีอยุธยาเมืองกึ่งพุทธกาลเมืองไฮเทคจะมีสองเมืองเมืองไฮเทคจ๋าเลยก็คือเมืองที่เราอยู่เนี่ยนะที่อยู่ภายใต้ chipset เนี่ยกับกับอีกเมืองแก้การไฮเทคต้องอยู่ป่าเขาทะเลเพื่อรักษาเยียวยารักษาโรคอ่ะ ไอ้สี่เมืองเนี่ยหมุนเวียนสี่ปีหมุนเวียนคนละสองรอบพอ นะ สี่ปี สี่สี่สิบหกสิบหกสองก็สามสองเนี่ยสามสองปีอายุ สตาร์ทตั้งแต่อายุสิบแปด เพราะมีสิทธิ์เลือกตั้งเลยไงสิบแปดปุ๊บ สิบแปดนี่ก็ สามสองปีใช่ไหมมันก็คือห้าสิบอายุห้าสิบห้าสิบแล้วก็เลือกอยู่ อายุห้าสิบแล้วบั้นปลายชีวิตแล้วคุณเลือกอยู่ อยู่สไตล์ไหนก็ได้ หรือคุณยังจะหมุนเวียนต่อก็ได้ คือการหมุนเวียนทำให้คนไม่เบื่อ อ่ะมันก็เป็นอะไรที่ ต้องไปปรับตัวกันใหม่ ถามว่าทำไมต้องหมุนเวียนหนึ่ง แก้การโลกเดือดแก้สิ่งแวดล้อมเพราะเราใช้ทรัพยากรมากเปลืองไป สองลด reduce ไอ้พวกไฮเทคทั้งหลายไม่ความจะต้องพึ่งพามัน เราจะพึ่งพามันแค่เห็นไหมหนึ่งในสี่ จากที่มันมีเต็มร้อยนะสมมติไม่เลือกเส้นทางระบบระบอบผมนะ ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้ยังจะไปเลือกตั้งเนี่ยทุกอย่างก็จะอยู่ภายใต้ ไฮเทคทั้งหลายภายใต้ chipset ในยุค เอ ไอ ก็จะเสร็จผู้มีอิทธิพลเป็น deep state ที่มันมีอยู่แล้ว ท่านก็เสร็จพวกนี้แล้วหรือ corporate หรือ corporate ใหญ่ๆพวกนายทุนใหญ่ๆกองทุนใหญ่ๆท่านก็เสร็จพวกนี้อยู่แล้ว นะกองทุนใหญ่มันมีเงินมากกว่างบของรัฐบางประเทศเพราะนั้นประชาชนเสร็จหมด นั้น เพราะนั้น อย่าได้คิดอยู่แบบโลกแบบปัจจุบัน ต้องไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้งไม่มีรัฐบาลรัฐบาลต้องมาใช้มาตรฐานผมใหม่ ที่ทุกคนต้องหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ ที่นี่ทำเพื่อมนุษยชาตินะพูดง่ายๆงานเนี้ยงานที่ผมทำเนี่ยเป็นงานเพื่อมนุษยชาติแต่ว่ามาเกิดที่ประเทศไทยเป็นดินแดนพุทธก่อน เพราะเป็นประเทศสันติ และประเทศไทยมันมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติ ดังนั้นมันจึงสอดคล้องกันที่คนจะต้องได้เกิดได้มีได้เห็นได้เป็นและประชาชนทุกคนต้องไปอยู่ไปใช้ไปแสดงออกต่อเวทีโลกด้วยดังนั้นทุกคนต้องเรียนรู้หมดในงานที่ผม พูดและอธิบายเนี่ยดังนั้นทุกคำพูดที่ผมเนี่ยเมื่อไปเรียงร้อยเป็นหมวดเป็นหมู่แล้วมันเทียบได้กับรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับ เทียบได้รัฐธรรมนูญเลยแล้วผมไม่ใช้รัฐธรรมนูญไงเพราะนั้นทุกอย่างที่ผมพูดโมเดลทั้งหลายวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ทั้งหลายเนี่ยเทียบได้กับรัฐธรรมนูญ นะเมื่อเป็นรัฐธรรมนูญแล้วประชาชนส่งมาสี่สิบล้านเสียง ไปแสดงเจตจำนงที่ผมผมบอกทุกคนต้องส่งอ่ะ สี่สิบล้านเสียงต้องส่งนะถ้าไม่ส่งก็เหมือนท่านไม่ลงทะเบียนนะเมื่อไม่ลงทะเบียนท่านไม่ได้เป็นคนไทยท่านไม่ได้สิทธิ์ไม่ได้โอกาสไม่ได้ ออกไปไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับแจ้งให้ทราบต้องลงทะเบียนนะครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ขู่นะแต่นี่คือ ชี้แนะบอก บอกบอกอะไรบอกความลับหรือบอกอะไร หวังดีอ่ะหวังดีเฮ้ยอย่าตกชั้นอย่าตกอันดับอย่าตกสำรวจนะ อย่าไปแต่ anti แต่ anti anti ต่อต้านนะ นี่มัน มันเรื่องสร้างชาตินะ แล้วท่านต้องแสดงตัวตนเป็นตัวเป็นตัวประเทศอ่ะ ท่านต้องแสดงตัวว่าเป็นตัวประเทศไทยประเทศไทยก็คือตัวประชาชนประชาชนคือตัวประเทศท่านต้องแสดงถ้าท่านจะคิดเป็นประเทศไทยเป็นคนไทยอ่ะต้องแสดงตัวเพราะนั้นต้องลงทะเบียนทุกคน ไม่มียกเว้นทีนี้บัตรประชาชนตอนนี้มันซื้อ ราชการเราขายจนต่างชาติต่างชาติเข้ามา เอาประโยชน์หมดแล้วเนี่ยเพราะนั้นที่นี่ ทุกคนต้องลงทะเบียนเพราะทำไม เพราะเราจะไม่ใช้บัตรประชาชนที่เป็นอยู่ขณะนี้เพราะต่างชาติมันก็มีเพราะ ต่างเพราะข้าราชการขายไปแล้ว เราจะ เช็คคนไทยตัวจริงๆอ่ะ คนไทยตัวจริงดังนั้นทุกคนจะมีบัตรใหม่ บัตร Sodabaan_Tippatai นั่นเอง ไม่ใช่บัตรประชาชนนะ บัตร Sodabaan_Tippatai ซึ่งบัตรเนี้ย ท่านบรรลุแล้วแล้วท่านก็จะได้ตำแหน่งท่านก็สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็ได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง ต้องมีบัตรนี้จึงจะไปสมัครได้เข้าใจไหมครับ บัตร Sodabaan_Tippatai เพราะนั้นดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai นะท่านจะได้เข้าใจหลักที่มันถูกทันทีประเทศไทยมันใช้หลักผิดมาตั้งเก้าสิบสองปี ถึงเวลาทิ้งเพราะมันเป็นหลักของลัทธิรัฐธรรมนูญคุณต้องมาใช้หลักใหม่ของลัทธิครอบครัวทางมหาอำนาจซึ่งครอบครัวท่านนั่นแหละครับเป็นครอบครัว ที่ทำการเมืองโลกและบ้านแต่ละหลังเป็นสภาชั้นสูงด้วยไม่ใช่สภาชั้นล่างเหมือนอย่างสัปปายะสภาฐานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอันนั้นคือสภา เดรัจฉานนะครับสภาเดรัจฉานเต็มไปด้วยสิงสารสัตว์ลิงกินกล้วยนะ หมดประเทศไทยไม่หมดสภาพแล้ว นะเพราะนั้น ฟังเรื่องราวของผมแล้ว ก็จงคิดซิว่า ไม่ต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรอก ไม่ต้องอ้อนวอนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้ว ไม่ต้องอ้อนวอนเลย เพราะท่านจะมีมูลค่าตัวยี่สิบล้านบาท ท่านจงทำตัวให้มีค่า ด้วยการดูคลิปวิดีโอ สบายๆไม่ต้องไปต่อสู้ ประท้วงด่าว่าไล่ใครตากแดดตากฝนตามที่แกนนำทั้งหลายนำพาไปไม่ต้อง นั่งที่บ้าน นั่งที่บ้านดูคลิปวิดีโอของผมสบายๆไม่ไม่อยากอยู่บ้านนั่งที่ไหนก็ได้ก็ไปไหนก็ได้เพราะมันเป็นออนเนี่ยออนแน่ออนไลน์ ดูที่ไหนก็ได้เป็นส่วนตัว ดูแล้วเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาอยากจะปกครองตนเองอ่ะ เอาแค่อันดับแรกเลยคุณอยากปกครองประเทศเองเนี่ย คุณส่งมาได้เลยใบแสดงเจตจำนง นะก็ไปบอกเจ้าบ้านเจ้าบ้านก็ไปบอกวัดวัดก็จะจัดคิวให้ถึงเวลาก็ไปเข้าโบสถ์เพราะโบสถ์หนึ่งมันเข้าไปได้ไม่กี่ครอบครัว อ่า ก็ตีซะว่ารอบหนึ่งก็น่าจะสักแล้วแต่โบสถ์เล็กโบสถ์ใหญ่นะสิบยี่สิบครอบครัวหนึ่งนั่นแหละโบสถ์วัดก็จะทำอย่างนั้นที่นี่มีเงินให้วัดสองล้านพระก็ต้องมาทำเพราะนี่เป็นการปกครองแบบธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้า วัดทุกวัดต้องทำอย่างนี้ส่วนศาสนาอื่นท่านนับถือศาสนาไหนก็ไปที่ศาสนสถานของท่านก็ไปการทำการปฏิญาณตนต่อศาสนสถานท่านว่าข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้นับถือศาสนานี้ข้าพเจ้าปฏิญาณตนอาจจะ ใช้ลัทธิครอบครัวไทยอำนาจเพื่อไปทำการเมืองโลกนะเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินที่อยู่แผ่นดินไทยมาตั้งแต่เกิด หรือมาเพิ่งหรือเพิ่งมาอยู่กันแล้วแต่นะเป็นอย่างนี้ส่วนคนที่ได้บัตรประชาชนแต่ไม่ได้เป็นคนไทยอย่างเงี้ย เราจะมีการเช็คการตรวจสอบกันอีกทีใครที่ได้บัตรประชาชนแล้วมันพูดไทยไม่ได้อย่างเงี้ย มันซื้อมามันอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องไป มีคัดออกอันนี้ต้องไปจัดการแล้ว นะเพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ไปได้ใบแสดงเจตจำนง สอบได้เพราะมันต้องสอบนะ เหมือนสอบใบขับขี่อ่ะ ใบขับขี่คุณต้องสอบออนไลน์ใช่ไหมห้าสิบข้อ เออ เหมือนกัน ที่นี่ก็สอบเหมือนกันคุณจะสอบขับขี่ประเทศไงคุณจะพาประเทศน่ะคุณเป็นประมุขฝ่ายปกครองอ่ะ คุณเป็นประมุขก็เหมือนโชเฟอร์ขับรถถือพวงมาลัยคุณจะพาประเทศทางไหนขึ้นเขาลงห้วยนั่นอยู่ที่ อยู่ที่ท่านน่ะดังนั้นทุกคนก็ต้องสอบใบขับขี่ประเทศไทย เข้าใจยัง ก็ต้องสอบทางออนไลน์ก่อนคุณผ่านห้าสิบข้อออนไลน์เออ แล้วจึงมา มามาสัมภาษณ์กันมาตรวจสอบกันอีกทีโดยคนชุมชนท้องถิ่นตรวจสอบอะไรเงี้ยมันจะมีอีกอีกอีกมาตรการหนึ่ง เพื่อยืนยันว่าโอ้เป็น Sodabaan เป็นคนไทยตัวจริงร้องเพลงชาติได้พูดไทยได้ หัวจิตหัวใจเป็นไทยตอบข้อสอบได้อะไรเงี้ยก็ว่าไป นั่นแหละครับท่านท่านก็จะได้ใบ Sodabaan_Tippatai นั่นเองนะไม่ได้ Sodabaan_Tippatai ท่านก็ไปสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย อยู่ในวินัยสี่สิบปี ถ้าเมื่อสมัครแล้วปุ๊บท่านก็ได้ตำแหน่งไปทำแล้วมีตำแหน่งให้ท่านไปทำตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง นะเพื่อให้มติตำบลจังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศด้วยตัวท่านเองไม่ต้องใช้สสการเมืองท่านนี่แหละเป็นคนให้เองนี่แหละถ้าท่านอยากปกครองประเทศ อยากเป็นรัฐบาลกันมาตรงนี้เป็นเป็นตลอดกาลไม่ได้เป็นแค่สี่ปีนะถ้าเป็นตลอดกาลมีลูกมีหลานสืบต่อ อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะ เข้าใจนะ เพราะนั้นทุกคนต้องสมัคร เป็นอาชีพชั้นสูงนี่เพื่อได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง นะเอาละคลิปนี้ก็หวังว่าคงเข้าใจที่ผมพยายามอธิบายแล้วนะ คราวนี้คลิปผมก็ต้องสื่อความหมายไปยัง คนสองประเภทสองสายเพราะสองสายนี้เกี่ยวข้องกับอำนาจไทยสายที่หนึ่ง คือประชาชนโดยตรงเลยก็เนี่ยแหละผมทำคลิปมาไปพูดยังเจ้าของห้องทั้งหลายเนี่ยนะ แล้วก็สายที่สองพูดไปยังกองทัพไทย เนี่ยประชาชนกับกองทัพไทยเนี่ยหรือลัทธิครอบครัวไทยอำนาจกับกองทัพไทยเนี่ย สองสายเนี่ย เป็นสองสายที่ใช้อำนาจธิปไตยดังนั้นงานผมต้องพูดไปยังสองสายนี้ นะ ส่วนสื่อมวลชนฟูอินเซอร์ทั้งหลาย นะเจ้าของเพจดังๆทั้งหลายเนี่ย นะกลุ่มกองม็อบม็อบอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็อยากให้ท่านเนี่ย กับจงกับใจกับจงกับใจนะ เปลี่ยนไม่มาเล่นเวทีน้ำเน่าแล้วท่านขึ้นมาเล่นเวทีโลกเลยมาทำการเมืองโลกมาครับเชิญครับผมเชิญมานะครับเห็นพวกท่านทำงานแล้วเหนื่อย สารสกัดมันแก้ปัญหาประเทศไม่ได้นะครับ ท่านต้องมาที่นี่แก้จบเลย มันจบไปเลยไม่มีประเทศไทยปัจจุบันแล้วขอเชิญครับนะ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าแกนนำยังถือตัวยังถือตัวว่าไอ้ผมนี่โอ้โห เขาไม่อยากมาเป็นมาอยู่ภายใต้ผมไงเออผมเป็นกระจอกมันเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีอะไร เออแรงงานก็ รับจ้างรายวันอ่ะมันจะเป็นอะไรมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเขาเชื่อมั่นเชื่อถือเลย มีอย่างเดียว นะมีอย่างเดียวอยู่ในสมอง ที่ท่านไม่กล้า เพราะฉะนั้นแกนนำจะไม่กล้ามาไม่กล้ายอมรับ ก็ไม่เป็นไรที่นี่ไม่ไม่ได้งอนะแจ้งให้แกนนำทั้งหลายด้วยไม่งอนะฮะเพราะลัทธิครอบครัวไทยมาหน้าดิข้อแรกเลยของเขาเนี่ยเขาต้องการให้คนเก่งคนฉลาดคนรอบรู้คนเชี่ยวชาญชำนาญด้านไหนก็แล้วแต่ต้องคนเนี้ย เชิญมามาเอาอำนาจรัฐมาเอาอำนาจสามดุลเชิญมา เออเพราะนั้น ใครที่มีเพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญอะไรก็แล้วแต่ คุณก็เก่งไม่แพ้แกนนำทั้งหลายคุณรีบมาเลย คุณเก่งไม่แพ้แกนนำทั้งหลายคุณรีบมาเลยนะครับประชาชนธรรมดาทั่วไปนี่นะครับรีบมาแสดงตัวแสดงตนกับขบวนกู้ชาติประตักสอง นะท่านก็ จะได้ตำแหน่งอ่ะถ้าได้เป็นประธานก็หนึ่งพันล้านเป็นสตาฟก็สี่ร้อยล้านสิบปี เห็นภาพที่ผมอธิบายก็เข้าใจแล้วนะ รีบมาด่วนครับถ้าถ้ายังคิด ถ้ายังคิดอ่า ยังคิดดูถูกดูแคลน ชาวบ้านคนหนึ่งอย่างผมเนี่ยยังคิดดูถูกดูแคลนเพราะติดภาพไงติดภาพว่าเอ้ย แหมฉันยิ่งใหญ่นำคนมาเยอะแยะ ฉันพูดทีเดียวคนมาเยอะแยะเลยเนี่ยแล้วต้องมานั่งฟังไอ้คนเนี้ยมันเป็นใครมันก็ไม่รู้มันไม่เคยมาร่วมชุมนุมเลย มันได้จะพูดเปล่าๆมัน ถ้าท่านคิดถึงไม่ต้องมาครับแค่แค่นั้นเองไม่ต้องมาไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมาเลยที่นี่ก็ไม่ต้องการที่นี่ไม่ได้งอนะไม่ต้องการไม่ได้งอด้วยเพราะว่าคนเก่งคนฉลาดในประเทศมีเยอะมีแยะมีมากมีมาย อ่ะมีเยอะ นะเขาเป็นพลังเงียบเขาไม่ได้แสดงตัวแต่เขามีแต่ผมเปิดให้พลังเงียบเนี่ยมามาเลย แต่ที่ผมเห็นพวกท่านต่อสู้จนเหนื่อยยากลำบากแล้วยังลงไปเล่นน้ำเน่าน้ำคลำอยู่นั่นอ่ะ มันเสียเวลา ไม่ใช่ผมมาดิสเครดิตท่านนะไม่ได้มาดูถูกไม่ได้มายั่วยุไม่ได้มา อะไรนะไม่ใช่นะท่านจะคิดในแง่ลบไปเสมอคนอื่นเหมือนกันก็ชอบคิดเพราะเป็นธรรมชาติของมนุษย์อ่ะ ไม่ชอบเป็นใครดีๆอ่ะไม่ชอบเห็นใครดีเลิศประเสริฐเก่งกาจอะไรไม่ชอบ <laughs> เป็นธรรมดาของมนุษย์ก็ต้องหาวิธีพูดที่มันลดเครดิตไอ้คนนี้หน่อย นะ <laughs> ก็เข้าใจไม่เป็นไรจะมาไม่มาก็ไม่เป็นไรเข้าใจนะตกลงเคลียร์จบ นะ เคลียร์จบโอเคจบไปเลยนะเป็นแบบนี้เอาละคนเก่งคนฉลาดขอเชิญครับมาที่นี่ มาที่ขบวนที่สอง เดี๋ยวผมจะมาเอ่ยชื่อ คลิปนี้จะเอ่ยชื่อดีไหม เดี๋ยวผมจะเอ่ยชื่อจะเชิญเลยจะเป็นชื่อเลยคราวนี้เป็นชื่อเลยจะมาไม่มากันแล้วแต่นะ เอาไปเป็นคลิปอื่นแล้วกันคลิปนี้มันสี่สิบแล้ว เอาคลิปอื่นแล้วกันจะจะอธิบายจะจะเรียกชื่อใครมาก็จะมาไม่มากันแล้วแต่ คลิปเอาเพียงเท่านี้เอาละผมแอดธรรมาธิปไตยนักรัฐศาสตร์ อ่ามุ่งมั่น มุ่งมั่นนะฮะที่จะ ให้ประชาชนเนี่ยเป็น Sodabaan_Tippatai กันนะ อัปเดตนะแต่ผมคนเดียวทำไม่ได้เพราะฉะนั้นผมยังต้องการทีมอยู่ ต้องการทีมท่านใดที่มีทีมเป็นหน่วยงานหรือองค์กรใดเนี่ยอยากสนับสนุนส่งเสริมขบวนกู้ชาติภาคสองก็ มาร่วมขบวนกู้ชาติภาคสองเลยนะ พูดง่ายมาร่วมขบวนกู้ชาติภาคสองกู้ชาติกู้แผ่นดินนะ ก็นี่แหละมีทางเดียวทางนั้นเท่านั้นทางอื่นไม่มีท่านอย่าได้ไปเล่นตามเกมรัฐธรรมนูญ ท่านต้องเปิดเกมการเมืองโลก ไปทำการเมืองโลกเลยนะเข้าใจไหม มันแก้ทั้งปัญหาไปในประเทศแล้วก็สร้างพื้นที่ใหม่ในเวทีโลกของเราไปพร้อมกันอ่ะท่านจะไปหาโอกาสได้ที่ไหนอ่ะ มีที่นี้ที่เดียวที่งานผมเตรียมไว้นี่แหละครับแต่ว่าผมเข้าใจเจตนาผมแล้วนะครับเอาละคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ